สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ HRV อ่าชมปัจจุบันนะครับอ่ารถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งไฟ Ambient Light นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ Ambient Light อ่า แอล อี ดี นะครับ เป็นแท่งอะคริลิกนะครับ การติดตั้งก็จะเนียนๆแบบนี้เลยครับ จะต่างกับอ่า Ambient Light ที่เป็นตัวนำแสงนะครับ อันนั้นติดตั้งไปจะไม่ค่อยเข้ารูปสวยงามนะครับ แต่นี้จะเนี่ยครับ จะเนียนๆแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ เอ่อส่วนการเปลี่ยนสีนะครับก็ สามารถทำได้ที่ตัวมือถือได้เลยนะครับเนี่ยครับ เลือกโหมดเลือกอะไรได้หลายแบบนะครับ ปรับเปลี่ยนสีได้เลย นี่ สีม่วง แบบนี้นะครับ รถก็จะดูแบบ หรูขึ้นนะครับ กลางคืนก็จะได้บรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับสามสามารถปรับแสง drop แสงอะไรได้หมดนะครับ ถ้ากลางคืนมันสว่างไปก็ก็ลดแสงได้นะครับนะครับ ลดแสงเพิ่มแสงได้นะครับ สนใจสินค้ายังไงก็ ทักเข้ามาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ